สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มาพบกันแล้วนะกับช่อง KAO RUBIK นั่นเองนะครับผม แล้ววันนี้นะครับที่น้องเก้ามาเปิดคลิปที่ที่บิ๊กเปะนั่นเองนะครับก็เพราะว่าวันนี้น้องเก้าจะพามาดูทัวร์บ้านของน้องเก้าแล้วก็ ห้องทำงานแล้วก็โต๊ะทำงานที่ท่านผู้ชมเห็นบ่อยๆของน้องเก้านั่นเองนะครับผม จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยเดี๋ยวเรามาดูส่วนแรกกันเลยนะครับสำหรับส่วนแรกคือ ส่วนที่ท่านผู้ชมอาจจะคุ้นเคยกับการดูคลิปน้องเก้านั่นเองนะครับ คือโต๊ะของน้องเก้านั่นเอง นี่นะคะคือสภาพโต๊ะของน้องเก้านะครับ อาจจะดูรกๆหน่อยนะครับ แต่ก็พยายามจัดให้มันสะอาดขึ้นแล้วนะครับ คือถ่ายแบบคิดไอเดียได้คือถ่ายเลยนะครับผมมา นี่นะคะคือโต๊ะทำงานของน้องเก้าตัวนี้ก็เป็นแผ่นรองรูบิกนะครับ นี่เป็นแผ่นรองรูบิกสีม่วงนะครับ นี่นะคะมีสีม่วงเป็นผ้ากำมะหยี่ด้วย นะครับผมแล้วก็จะมี stack mat นั่นเองครับ หรือ ตัวนี้คือที่จับเวลาของยูซินนั่นเองนะครับผมนี่ ที่จับเวลาของยูซินนะครับแล้วก็จะมีคอมที่น้องเก้าใช้ถ่ายคลิปหลายๆคลิปเลยนะครับผม แล้วก็นี่รูบิกนะที่น้องเก้าอีเวนต์หลักที่น้องเก้าเล่นก็คือสองคูณสามสองลูก warming แล้วก็ main แล้วก็สองคูณสองครับคืออีเวนต์หลักที่น้องเก้าเล่นแล้วก็ในนี้ก็จะมีน้ำยารูบิก มีเคสโทรศัพท์สำรองนะคะแล้วก็มีพวกปากกุงปากกาอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็นี่ขาตั้งกล้องที่น้องเก้าใช้ถ่ายคลิปทุกวันนั่นเองนะครับผมแล้วก็นี่ มีปากกูแก่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับก็คือเอามาตั้งเป็นกระปุกออมสินนะนะครับผมแล้วก็ถามว่าทำไมขนมปัง มันถึงมาอยู่ตรงนี้ก็เพราะว่าน้องก็จะกินนั่นเองค่ะแล้วก็นี่มีน้ำมี ตัวถามว่าอันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือฝากล่อง ฝากล่องของ Zhiyun X-Man Tornado วี สาม เอ็ม รุ่น Standard Version คือเจ้าตัวนี้ นี่ เจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับผมนั่นก็ใช้มันเป็นที่ครอบรูบิกก่อนเล่นนั่นเองนะครับ ดูเวลาสิบห้าวิอะไรอย่างนี้แล้วนี่กรรไกรนะครับเอาไปตัดของอะไรต่างๆ มีหวีด้วยนะครับ ก็ไม่รู้มาไงนะครับผมและนี่กล่องอูโน่เอาไปเล่นกับพ่อกับแม่นะครับผม ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นเตียงของพ่อกับแม่นั่นก็ที่เป็นพ่อกับแม่นอนนะครับ เตียงนี้เป็นพ่อกับแม่นอนนะครับผม นี่นะคะคือเตียงที่พ่อกับแม่นอน อันนี้นะครับผม มาเดี๋ยวน้องก็จะพาไปดูอีกส่วนหนึ่งนะครับนั่นก็คือส่วนนี่เลยนะครับผมก็คือทีวี นะเป็นส่วนทีวีนะครับ นี่รีโมททีวีก็อยู่ตรงนี้ นะเป็นทีวี นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะว่าเป็นทีวีจริง อ้าวเปิดบติด <laughs> นี่นะฮะทีวีบ้านน้องเก้าเอง ฮะมันก็จะเป็นเอาถ้าอย่างเงี้ยฮะ นี่มันจะเป็นไส้อย่างเงี้ยแหละ มันก็จะ มันก็จะไม่ติดอยู่อย่างเงี้ยแหละ นะฮะเพราะว่าถ่านก็ ใกล้หมดแล้วด้วยนะฮะอันนี้แล้วก็นี่ ส่วนเกตอันนี้เลโก้ของเราเองนะคะที่เราต่อ นะครับเอาติดเฉยโอ้โห นี่ติดแล้วครับทีวี นี่นะฮะเดี๋ยวมี Netflix มีอะไรหมดเลยนะครับแล้วก็มี Wi-Fi นะครับมันก็ใช้เป็นของ เอ เอส Play นั่นเองนะครับผมนี่ นะสำหรับถาม ถ้าใครอยากถามว่าน้องก็ชอบดูหนังเรื่องอะไรที่สุดนะครับ น้องก็ชอบดูหนังเรื่องนี้เลยครับผม รักหนูไหมนั่นเองครับเดี๋ยวน้องก็เปิดให้นะครับผมนี่ น้องก็จะเปิดให้ดูคร่าวๆนะครับก่อนที่มันโหลดนะครับน้องก็ นี่นะคะคืออาจจะดูรกๆหน่อยนะครับเพราะว่าถ่ายเราถ่ายกันเร็วๆเลยเร็วๆกันเลยนะครับผมนี่เป็นน้ำยารูบิกขวดเก่าที่ไม่ได้ใช้ขาตั้งรูบิกนะครับแล้วก็นี่สิ่งสำคัญเลยนะครับที่น้องก็ยังเก็บไว้ นั่นก็คือตั๋วดูบอล เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric ครับนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราไปถ่ายให้ดูนะครับผม นี่ตั๋วอันนี้นะครับมันมีทั้งไฟ semi-final แล้วก็รอบอื่นๆนะครับนี่ นี่ครับที่น้องเข้าไปดูก็แม่มาครับดูนี่ นี่เป็นสิบใบนะครับนี่ก็นี่รอบ semi-final นะครับผมเจอ ไปดูเกือบทุกนัดนั่นเองนะครับผมยกเว้นนัดไปเยือนครับดูแต่นัดยาวที่ธรรมศาสตร์รังสิตแต่สิ่งที่ แต่สิ่ง ขออภัยครับไม่กินมือบังกล้องอันนี้นะครับแต่สิ่งที่น้องก็ชอบที่สุดเท่าที่การไปดูนั่นก็คือได้กินชาบูนั่นเองนะครับผม ถามว่าเป็นชาบูอะไรเป็นชาบูถ้วยนั่นเองนะครับโคตรอร่อยเลยฮะไปตอนไปดูบอลนะครับสิทีพวกเข้าเรื่องกินเฉยเลยฮะอ่ะเดี๋ยวเรามามาดูต่อนะครับหลังจากที่น้องก็บอกค้างไว้นะครับว่า น้องเก้าชอบดู หนังเรื่องรักหนูไหมนะครับนี่ เรื่องนี้เลยนะครับน้องเก้ารู้สึกว่าสนุก มากนะครับแล้วก็ตัวเกรียนมันคือบักกิวนั่นเองนะครับนี่ ใครเคยดูบ้างนะครับนี่นะคะ รักหนูไหม ฮะฮะใครเคยใครเคยดู นะนี่รักหนูไหมนะฮะ นี่หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่น้องก็ชอบมากเลยนะครับ แล้วก็วันนี้น้องก็มาคุยเกี่ยวกับ เรื่องห้องของน้องก้าที่ทำงานแล้วก็เรื่องสิ่งที่น้องก้าชอบด้วยนะครับผมก็คือเป็นการตอบคำถามไปในตัวด้วยนะครับผมและห้องต่อไปครับ เป็นห้องนอนของน้องก้าเองนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตเปิดไฟก่อนนะครับเพราะมันค่อนข้างจะมืดให้เห็นนะครับนะครับไม่เปิดไฟ นะครับไฟติดแล้ว ห้องนอนของน้องก้านะครับ หูผ้าปูที่นอนอย่างน่ารักเลยโดราเอมอน นี่ห้องของน้องก้านะของน้องก้าเป็นพวกผ้าปูที่นอนก็ไม่มีอะไรมากนะผมแล้วก็นี่คือของเล่นตอนเด็กๆของน้องก้าก็เอาไว้ตรงนี้นะคะ นี่ห้องนอนก็เป็นห้องธรรมดาครับไม่มีอะไรมาก ห้องนอนอย่างนี้แล้วก็นี่คือที่เก็บเสื้อผ้านะคะเราก็จะเก็บไว้อย่างนี้แล้วก็เรียวๆอาจจะรกๆนิดนึงนะครับก็เก็บ ก็พื้นที่เก็บมันมีแค่นี้นะผมก็ถ่ายกันเร็วๆเลยนะผมนี่ที่นอนของน้องก้านะครับ ถามว่าไม่ร้อนเหรอมีแอร์นะครับมีแอร์แล้วก็จะเปิดพัดลมเข้ามาด้วย นะครับผมนี่ นะ นี่แล้วก็ตรงนี้มี หน้าต่างด้วยนะคะ นี่มีหน้าต่างนะครับเดี๋ยวก็ให้มันดูเดี๋ยวให้น้องเขาดูบรรยากาศรอบๆบ้านของเรานะครับ นี่ นี่ นะ อ่ะอย่างนี้เลยนะ อันนี้คือห้องนอน ของน้องเก้าเองนะครับผม สบายใจ เตียงอย่างกว้างนอนคนเดียว แต่เตียงโคตรกว้างเลยเอ้ยเดี๋ยวนะ อะไรนะลูกบอล เอ้ย ลูกบอลเอ้ย ลูกนี้ หายไปนานเลย นี่ลูกบอล ฮะมานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเก้าก็จะพาไปดูก็อย่างที่ท่านผู้ชมรู้นะครับน้องเก้าเป็นเด็กหงส์นั่นเองนะครับคือน้องเก้าเชียร์บอลเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับและแต่ปัญหาก็คือไม่รู้มันมันขาดได้ยังไง เฮ้ย ใครเนี่ยดาวินดาวินนูนเยส เฮ้ยดาวินนูนเยสหน้าขาดไปแล้วนะครับเออเดี๋ยวน้องเก้าก็ และอีกสิ่งหนึ่งที่พิเศษมากนะครับเดี๋ยวน้องก็จะพาไปดู ฝั่งของหน้าบ้านของน้องเก้านั่นเองนะครับมันจะเรียกหน้าบ้านยังไงมันคือหน้าหลังบ้านนั่นเองนะครับเพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยเข้าหน้าบ้านนะครับส่วนใหญ่ก็จะเข้าหลังบ้านเพราะว่ามันใกล้กว่าให้นะครับเดี๋ยวก็จะพาไปดูบรรยากาศข้างนอกนะครับผมอันนี้เราอยู่นอกบ้านกันแล้วนะครับอันนี้คือประตูหลังบ้านบ้านน้องเก้าเองนะคะข้างในก็เป็นห้องน้ำ นะครับผมนี่ หลังบ้านของน้องเก้าอันนี้ก็เป็นเสื่อนะครับเสื่อโยคะที่น้องเก้า ที่ก็วอร์มก่อนที่น้องเก้าจะเล่นบอล คือน้องเก้าก็จะซ้อมบอลตอนเช้าแล้วก็เย็นนะครับอันนี้ก็จะ เป็นเสื่อโยคะที่น้องเก้าเอาไว้ เล่นตอนเช้านะคะแล้วก็ไป ซ้อมบอลตอนเช้าก็ซ้อมตรงนี้ครับ นี่พื้นตรงนี้เลยนะผมนี่บรรยากาศ บ้านของน้องเก้านะครับก็คืออันนี้ไม่ได้รีวิวห้องและรีวิวบ้านเลยนะครับผมเขาเรียกว่ารีวิวทั้งบ้านนะนี่ เขาซ้อมบอลอยู่แถวก็ ตอนเย็นๆก็จะไปซ้อมที่มอราชพฤกษ์นะครับ นี่ นะถือว่าบรรยากาศตอนเย็นตอนนี้บรรยากาศตอนประมาณ นี่นะฮะบรรยากาศ ตอน บรรยากาศตอนนี้น่าจะประมาณ เป็นเวลาคร่าวๆประมาณ หกโมงสี่สิบนาทีนะครับผมก็ เพิ่งน้องเก้าก็เพิ่งลงคลิปใหม่ ไปนะฮะ นี่บรรยากาศลมเย็นมากนะ ลมเย็นมากมีเสียงนกเสียงอะไร นั่นนี่นี่นะครับผม อยากพาไปดู อีกส่วนหนึ่งนั่นเองนะครับผมไปแล้วเรากลับไปสรุปที่ห้องกันเลยนะครับก่อนที่เราจะไปสรุปกันบนห้องนั่นเองนะเดี๋ยวเราจะพามาดูนี่ เราบัตร นี่ นี่คืออุปกรณ์ซ้อมบอลของน้องเก้าเองนะครับผมแต่ว่าใครเป็นคนซ้อมพ่อพ่อทวนนะครับเป็นคนซ้อมให้นะครับแล้วก็ฝากไปแล้ว ฝากไปติดตามช่องโค้ชทวนลิเวอร์พูลด้วยนะคะเป็นช่องของพ่อน้องเก้าเองนะคะก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็ติดตามช่องน้องเก้าด้วย นะครับผมนี่อุปกรณ์ซ้อมบอลนะคะ ของบอลนะคะนี่คือกล่องรองเท้านะครับคือ ตู้นี้ก็เป็นตู้เก็บของนั่นเอง นะหัวแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น ห้องเก็บของอีกอย่างหนึ่งนะฮะ เป็นห้องเก็บของตรงนี้ นะแล้วก็นี่คือ บรรยากาศ หลังบ้านของน้อง เก้านั่นเองนะครับผมนี่ ห้องข้างบนนี้ที่แล้วก็อยู่ห้องแล้วก็นี่ห้องน้องเก้า นะครับผมนี่นี่ห้องพระ นะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปสรุปแล้วก็ปิดคลิปบนห้องกันนะครับ แล้ว เดี๋ยวเราก็เดินทางขึ้นไปข้างบนนะครับไปสรุปคลิปกันนะคะนี่ ข้างล่างก็เป็นอย่างนี้นะมีผมมีอะไรนะครับผม อันนี้นะครับบ้านก็จะ รกๆหน่อยนะครับผมเพราะมันเร็วๆนะเดี๋ยวก็ บ้านก็จะรกๆหน่อยนะเพราะถ่ายเร็วๆเลย นะครับผมข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้ นะครับผมแล้วก็ เราก็จะเข้าไป ในห้องกันนะครับผมนี่ กลับมาในห้องครับเนี่ยเดี๋ยวนะก็ให้ดู นี่ ที่เก็บของนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าบ้านเรามีของอย่างเยอะ นะครับผม บ้านน้องก็มีของเยอะมาก นะครับเดี๋ยวก็จะมาถ่ายกระเป๋า ที่น้องก้าวเอาไปทุกที่เลยนะครับผม คือนี้ครับผม กระเป๋าตัวนี้เป็นกระเป๋าของ YouTube Short นะครับคือ ความเป็นมาเป็นอย่างนี้ฮะ คือพ่อทวนของน้องก้าวนะครับได้ไป งาน YouTube Short นั่นเองนะคะคือคำแนะนำเกี่ยวกับ YouTube Short คือคลิปสั้นนะที่เขาลงไปนั่นเอง นะผมเขาพ่อให้ถามคำถามมันก็จะได้กระเป๋ามา หากสำหรับในกระเป๋านี้ ก็ไม่มี อะไรมากครับเดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูข้างในก็จะ ใส่กระดาษใบแดง คือ นี่ข้างในก็จะมีนี่ยาดม นะครับยาดมซึ่งนะครับคนที่ชอบดมยาดมมากนะครับ ก่อนซ้อมก่อนออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบดมยาดมก่อนใส่แมสอย่างเงี้ยฮะ เขามันจะได้หายใจสะดวกแล้วก็นี่ ดิสซี่ไฟฉาย ไฟฉายสิบบาทที่มันฉายได้จริงอย่างสว่างเลย ดูดิ ดู <laughs> สายกล้องยังกล้องยังมีแสงคิดดูดิ นี่ดิสซี่ไฟฉาย นะครับผมต่อมา ต่อมามีอะไรไหมมี นั่นก็คือแมสนะคะน้องเขาก็จะออกจากบ้านน้องเขาก็จะมีแมสอันนี้แมสเปลี่ยนใหม่ทุกๆทุกๆครั้งเลยนะครับผมแมสสีน้ำเงินน้องก็ชอบแมสสีน้ำเงินนั่นเองครับผมและสิ่งที่น้องก็จะพกในกระเป๋าตลอดก่อนออกจากบ้านนะครับนี่คือ นี่รูบิกนั่นเองนะคะน้องก็จะเอาลูกเมนนะครับก็คือ วาย เอส ที เอ็ม หัวเมงบอลคอลนะครับแล้วก็ จะเอาเจ้า ยู ซี Little Magic สองสอง วี ทู ไปนั่นเองนะครับใส่กระเป๋าไปทุกๆที่ที่น้องเข้าไปนั่นเองนะครับผม แล้วสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเก้า RUBIK ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปคลิปไปนะครับเดี๋ยวน้องก็จะให้ดูหนัง นิดสักนิดนึงประมาณสัก ยี่สิบวินะครับประมาณสักสี่ห้าวิน้องก็ให้ดูนิดนึงคือหนังที่เขาชอบดูคือรักหนูไหมนั่นเองนะครับ เรื่องนี้เลยนะครับผม ถ้าท่านผู้ชมเคยดูนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม ครับ